อ้าวพิษณุโลกครับ วงเวียน 1 ใน 2ของเรา วงเวียนหอนาฬิกา วงเวียนสถานีรถไฟนะครับ ตรงมา เส้น สะพานเอกาทศรสนะครับงานทุกปี คิดถึงไหมครับพิษณุโลก คนไกลบ้านทั้งหลายนะครับ สวนชมน่านนะครับ แหล่งจัดงานประจำ ของพิษณุโลกเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านๆคงจะหายคิดถึงพิษณุโลกนะครับ สวัสดีครับผม